ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณผู้ชมครับ ต่างชาติมองเราอย่างไร
อืม
อยากให้ดูตรงนี้ไปพร้อมๆกัน โดยแน่นอนที่สุดอัลจาซีรา หลังจากที่รู้คำสั่งศาล ทางฝั่งของสื่อต่างประเทศก็ได้มีการวิเคราะห์เรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
โดยอัลจาซีราเองเนี่ยได้บอกว่าคุณพิธาริมเจริญรัตน์ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกจากรัฐสภาเป็นการชั่วคราวหลังจากรับคำร้องกรณีกล่าวหาว่าเขาไม่มีคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งโดยศาลตกลงที่จะรับคำร้องคดีถือครองหุ้นในบริษัทสื่อแห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้ออกอากาศมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ
ค่ะ
ขนาดสื่อเมืองนอกยังมองได้เลยว่า ไอ ที วี ไม่ได้ออกอากาศมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ
ค่ะ
แต่เขาก็วิเคราะห์ว่าคุณพิธาโดนเรื่องนี้
อืม
ยังไม่ใช่เฉพาะแค่อัลจาซีรารอยเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะฮะตีข่าวคุณพิธากันไปทั่วโลก เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง รอยเตอร์เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ได้มีการวิเคราะห์โดยก็มองสอดคล้องกันพูดถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญของไทยคุณผู้ชมฮะสั่งพักงานเขาใช้คำนี้ใช่ไหมพิธาริมเจริญรัตน์แล้วเขาว่ายังไงครับ
ใช่ ศาลสั่งพักงานสสพิธาก่อนสภาโหวตนายกแล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทยสั่งพักงานคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีจากฐานะสสเมื่อวันพุธโดยประกาศขณะที่มีการประชุมรัฐสภากำลังพิจารณาสิ่งที่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของเขา
เพราะฉะนั้นขนาดเมืองนอกก็เห็นว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณพิธาหรือไม่ ถัดมาครับ ซี เอ็น เอ็น ฮะ นี่ก็นำเสนอ Breaking News เป็นข่าวด่วนไปทั่วโลก
ค่ะ
หลังจากที่รู้มติศาลรัฐธรรมนูญทุกสื่อใหญ่ระดับโลกพูดตรงกันฮะ คือคุณพิธาริมเจริญรัตน์ แน่นอนที่สุดคือต้องพ้นจากการเป็นสส และจะเป็นอุปสรรคสำหรับในการก้าวขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีล่าสุดสำหรับพรรคฝ่ายค้านหัวก้าวหน้าที่ได้รับความนิยมมหาศาลก็คือพรรคก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากอยู่ภายใต้การปกครองที่มีทหารหนุนหลังอย่างปั่นป่วนเกือบทศวรรษ นี่สื่อนอกเขาพูดนะ
ค่ะ
นี่ฮะเท่ากับว่าเกือบสิบปีที่เขาเชื่อว่ามีทหารหนุนหลังแต่คุณพิธาคือคนที่เข้ามาเปลี่ยนในสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
The Guardian ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มองว่ายังไงนะจิตดี
พาดหัวเลยนะคะบอกว่าศาลสั่งพักงานหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่กี่ชั่วโมงก่อนโหวตนายกโดยเนื้อความบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทยสั่งพักงานหัวหน้าพรรคที่ได้รับความนิยมและก้าวหน้าที่สุดของประเทศไทยออกจากรัฐสภาหลังจากรับคำร้องคดีที่กล่าวหาว่าเขาไม่มีคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม
อืม